บ่ได้ซื้อเลขเดะค่ะ ไม่ได้เล่นหวยนะคะ ไม่ได้เต้นหวยซื้อเบอร์ บ่เล่นค่ะ ไม่ชอบ หาซื้อ หาตังค์ไว้ซื้อกับข้าวดีกว่า บ่อยากรวยทางลัด
ต้องไป
ดวงบ่มีทางนี้แหมค่ะ
ต้องจ้างกันเขาไปวันเล็กต้อย เขาว่าไม่เปิดห้าง
อิหยังเกาะ
บ่มีต้อยไปแล้วตึกเขาว่าในจ้างกันโอ้เขาว่าในอันปิดห้างบ่คันดอก จ้างไปบ่คันดอกจ้างเขาบ่คันดอก
อ๋อ
ไปซื้อกาแฟอยู่ กาแฟซองในเซเว่น
ไปตอนเขาเจ้าสิเลิกแล้ว อั่น ได้เสียอยู่บ่ คิดซื่อซื่อก็ผิดแล้ว <laughs> ก็จั่งว่านั่นแหละ บ่ค่ะ บ่ บ่นั่นดอก เอาไว้ซื้อกับข้าวซะ
โอ้เจ๊ต้อยต้มน้ำร้อนทานเด้อ สองน้ำ
แต่ แต่หาเงินก็หายากอยู่ ยังไปซื้อหวย ไปตามฝันอยู่ ดวงเขาเจ้าดีเขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกค่ะ เขาเจ้ามีดวงทางนี้เขาเจ้าก็ได้อยู่ดอก แต่บ่เคยมีดวงทางนี้บ่ แม่นสิซื้อไปหยังก็บ่ถูกนำเขาเจ้าจักเที่ยดอก คิดไว้ก็ผิดแล้ว คือว่าหั้นล่ะ ไปเมื่อวานนี้ไปอำเภอโพธิ์ชัยเนาะ น้ำหลายหลายแหม เต็มไร่นาแล้ว มีหม้องบาง เป็นบางหม้องดอกเด้อค่ะเด้อ สายสายมาสิร้อนบ่ฮึหนิ ร้อนคักคัก สิฟ้าเริ่มจางแล้วบุ ตะวัน ตะวันสิเริ่มแดงแล้วค่ะ อ้ายเกิด อ้ายเกิดเพิ่นสิลิงลิงลิงแล้ว อ้อยยังบ่ทันได้อันนั้นเด้อค่ะ ไปเรื่อยเรื่อย คันตั้งไลฟ์ไว้ อั่น คันตั้งไว้ แขวนไว้ยามมื้อคืนพัดเมื่อยเจ้าของแหม นอนบ่หลับอะ เออ สามสี่มื้อเท่านั้นล่ะ บัดนี้ ต่อจากนั้นมา โอ๊ย เพลียหลาย
เอานั่งหลับมาหรอ
อ้าว มันไปซื้ออันนั่น มันว่าต้มน้ำไว้ท่าแหน่ ต้มน้ำร้อน ไปซื้อกาแฟ
กาแฟ
กูเห็นอั่นแต่โอวัลติน ฝนตกแรงแรง อั่น อั่น มันเขาเจ้าก็สินั่นแล้วล่ะ มันเขาเจ้าก็สิหึมแล้ว จ้า ๆ ตามสมัยมาธุระ <chuckles> บ่ได้คุยนำ ตามสะดวกนะคะ
หมอลำลำหมดจบจ่อยแจ้งก่อน